อ่าบัดนี้พาไปดู อีปูกับบักหอยเด้อบัดนี้ ไปเบิ่งปูกับหอยอยู่หม้องใดเนาะบัดนี้
มันก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้
คือว่าปลูกอันเกษตรปลูกมันมันอิ่มแล้วนะมันเต็มแล้วนะ
มันจ้ามันเลย
วันนี้อ้วยมาเกษตรเลี้ยงบัด
เอออวยมาอันอันนี้อันนี้ยังนี่ลุงอยู่ในอ่างนี่
นี่ อันนี้หอยเชอรี่น้อย
หอยเชอรี่หน่อยเขาเอา
เอาไปว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแจ้งให้เบิ่ง
สาน้ำ
ลุงไปเอาพันธุ์มาแต่ใส่ลุง
น้ำมัน
เป็นจังซี่ได้เนาะสาน้ำเนาะ
โอ้ยพันมันมาเทียบเทียบไปเบิ่งตัวน้อยมามาซูมเขาดู
อ๋อนี่เป็นยังสิเจ๊
เนี่ยลูกน้อยมัน
อ๋อน่ะตัวน้อยๆมันน่ะ
โอ้
นั่นนั่น
นี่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 
นั่นออกนั่นนั่นคือต้นต้นกำเนิดมัน
อืมนี่นี่
ต้นกำเนิดมันอยู่พี่
นั่นไปท้ายต้นกำเนิดมันก่อน
นี่ หอยเชอรี่อยู่ที่
มันออกมาจากหัน
เราไปเอามาแต่
อ๋อมาจากนี่
นี่เด้
นี่ไข่มัน อ๋อแสดงว่าลุงไปเก็บไข่มา
เออ
ให้มันมาฟักเองแล้วมันหอยมาอย่างนี้แล้วลุง
นี่แหละหันมันฟักแบบนี้แหละ
เอาหอยอย่างนี้มันตากแดดตากยังว่าเป็นยังติ
จับมัน
บ่เป็นหยังแล้วมันก็สิ
ว่า
ธรรมชาติมันกับวนไปเอาให้
วันนี้ยังมันมันออกตัวมามันก็ลงน้ำไปเตะ
เออ
โอ้บัดที่นี่
นี่แหละมันกลายมาเป็นแบบนี้
เออมันนี่มันมันเกาะน้ำใบแล้วลุงก็เอาใบมานี่
บ่แล้วก็มาปล่อยลงนี่เลยแล้วมันเอาอันนี้มาให้ที่หลังอันใบไม้น่ะเนี่ย
แต่ตอนที่เป็นตัวน้อยๆลุงจังไหนที่จับได้อยู่ในนั้น
มันก็จับนั่นดิ นั่นดิเอาไม้อันนี้เลยให้มัน
ที่ ที่มันอยู่
ไม้อันนี้เลยนั่นน่ะ
อ๋อเอาไม้อันนี้
ไม่นี่มันขอไม่มา
บอนมันจับซื่อๆได้มันกิน
เออเออเออให้มันเกาะกินเดี๋ยวทีนี้เราก็ยกมายกมาไว้ในอ่างนี่อ๋อหนูก็ยังว่ามันตัวน้อยๆ
เนี่ยเออเออ ท่านเอาเอาลงใหม่ๆมันสิมีเปลือกเด้สังเกตเด้อ
จ้า
เบิดเอาลงโดนมันเหี่ยนกินเปลือกเบิดมันหลอนเด้
กินโอ้อันนี้อันนี้เป็นไม้
เออโอ
นี่คือ
้นี่เด้
ยังลุง
อาหารของมันนี่
มันเห็นกินเปียกไง
การบักพริกกะ
เออ
โอ
นี่อาหารของอันหอยเชอรี่สั้น
้ ก้านบักเพกา
มันชอบ
อืมอืมอืม
ขนาดเลย
นู่นนะก้านบักเพกาสดๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราปลูกแล้วก็ตัดกิ่งมาให้บักหอยพี่น้องบางนี้บักหอยแทะกิน
ลองดู
แทะกินใบสด
มันมันลุ่มกิน
ดู แทะกินใบอันสดเบิดแล้วก็เหลือแต่ก้านมันบัดนี้โอ้นู่นนะก้านเขียวๆเนาะลุง
อืม กระทาย อันนี้กระทายออกเอาอันไม้มาให้
อันนี้ก้านเขียวๆนะลุงดูก้านเขียวๆดูก้านที่มันบ่ทันได้กินเบิดนะ
อันนี้ อันนี้กล้วยอันนี้กล้วย ก้านกล้วยนี่กล้วยก็มักคือกันเด้อ
อืม อืมนี่ ก้านกล้วยอ่อนโอ
ต้นกล้วยต้นก้ล้วยนอกกล้วยนี่
จ้า โอ้
หอยเชอรี่
อืม อันนี้นะลุงเบิ่งกันไอ้เพกาแต่บางคนบ่รู้จักนะการเคี้ยวๆที่มันกินบ่ทันเบิดนั่นนะเคี้ยวๆจ้าเออ
ลูก ข้างในใต้มันนะ อันนี้คือผักเด้อนั่นแหละผักชะยานั่นนะ
เอา อ๋อเอาผักชายาก้านชายามันก็กินเหมือนกัน
ผัก ของทุกอย่างอยู่ในนี่มันกินหมดโดยที่เขาบ่ต้องไปหาซื้อหาขายเพราะว่า
โอ้
อาอาหาร
ก้านชายากับก้านไอ้
วางแผนไว้ทั้งหมดนี่คือ
เพกา
ต้นกล้วยผักชะยาใบไม้ทุกอย่างนี่หอยสิกินหมดทุกอย่าง
อืม
ปลานิ่นอยู่ในสาหุ่นใจเรื่อยๆอยู่
อืม
ตี
อืม
กินหมดทุกอย่างคือกันปลานิ่น
แต่ว่าแต่ให้มันกินเด้
บ่ได้ซื้อหัวอาหาร
อืม
นี่คือศาสตร์พระราชาเป็นเน้นให้ประหยัดสุดๆ
ประหยัด
อืมแมนอยู่ให้มีทุกอย่างทีนะลุงไม่ต้องมากมายเลยดูสิแต่
แต่ว่า เกิดหมุนเวียนได้
บ่แล้วนิดๆหน่อยๆพอดี
ว่าเต็มไปหมดเลยนี่เขาว่าไม่มากมายแต่หลากหลายอ่ะ
อืม
อันอันอันนี้เดี๋ยวลุงก็เอามาปล่อยเองแม่นบ่อันนี้มันมันขยายตัวอีกไหมลุงใบไอ้ผักจอกเนี่ย
เออ ขยาย นี่ก็ปล่อยนิดเดียวเองมันขยายได้
โอ้จ้ะ
นั่นน่ะขายปล่อยบ่อนั่นปล่อยสามตัวน่ะมันเต็มแล้วนะ
อืม ถ้าเขามีทรายไงก็เอาไปโอ้บักทุเรียนเล่าก็ยั่งทุกตัวอยู่
อัน หอยคือ นี่คือหอยขม
อันนี้อันนี้หอยขมเดี๋ยวลุง
บ่ที่มันคือหอยขม
อันนั้นหอยเชอรี่
นี่ก็หอยขมทั้งหมดเลย
อันนี้หอยขม
หอยขม
อืม หอยขมอันนี้อันนี้ยังก่อลุงอันนี้อีปู
ปู
ลุงยำเว้นมันมาอยู่นี่แต่ลุง
มันขุดรูทั้งหมดเลย
โอ้โอ้มันขุดหูแล้วมันห่อน
ขุดรูเลย เออ มันฮ้อนเดี๋ยวมันฮ้อน
มันห่อนโอ้เราเฮ็ดไอ้ต้นกล้วยมันบังห่ม
เอ้ย
สร้างมันเถอะมันมันมันเข่าหูนั่นเด้นั่นเด้
โอ้โห โอ้เห็นไหม ตัวนี้มันตายมัน
มันต้องมีตายแน่นั่นโอ้ยบ่แน่แหละมันตาย
เออเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันมัน
ตาย
แล้วสอง
มีตายก็มีเออ
ตายหลายอยู่เลยนะ
อันนี้ปืนบ้านเฮาโอ้ปูบ้านเฮา
เออเออ
ไปขุดมาปล่อยปนหมู
เราเอามาผสมนี่เด้มันขุดหูอยู่
มันบ่เคยเลี้ยง
มันมัน
ข้างๆ
มันดินมันแดดแข็งมันบ่แข็งแดง
อืม
แม่นบ่
เขาต้องปรับเขาก็ค่อยรู้ไปเนาะ
ให้น้ำซุมื้อเด้
น้ำน้ำเปิดแต่เพียงแค่สู้มือเลยเตะเนาะมันแห้งไว้เนาะ
เปิดสปริงเกอร์ซุมื้อเด้ ปล่อยสปริงเกอร์ใส่ซุมื้อเด้
จ้า
อืม
นู่นบักหอย
ดินมัน หมด
โอ้ย
ตัวใหญ่เลย
อันนี้เพิ่นปลูกเพิ่นมาก่อนนี่สามปีสี่ปีแล้ว
ระวังระวังเป็นของเจ้าด้วยเนาะ
อืม
ส่วนนั้นเพิ่นมาใส่สี่ปีแล้ว ปีหาแล้วบ่
อืม เออ
เป็นปลูกแต่โดนแล้วเนาะ
ขาเหลืองขาลิงไม่อึดไม่อยากโอ้ยแต่หนูก็ได้อีมาลงกงเกงมาอุ้ย ผักหวาน
ไม่เพิ่นหลุดเลยเนี่ยไม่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 
พันไหนวะ โอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง
จะว่าไปบ่จะว่าไปบ่เบิ่งไม่
สะอ้อนสะอ้อนของนะไปลูกเดียวเลย
ไม่หลุด
สะอ้อนของพี่น้องจ๋าโอ้
เนี่ยผมไม่ใช่ไม่ร้อย คือไม่ร้อย
โอ้มากัน
อันนี้ลูกสาวอันเดี๋ยวเฮ็ดไปลูกพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิด
พี่
ช่องช่องให้เราก็ได้นะ
นี่เออเฮ็ดรถลุงแมนแมน
มันอยู่ไกล
พริก
ก็หน่อย
พริกไทยซีรอน
ให้มันอยู่จน
อืม
อืม
ตัวมันสิ
นี่ปูหมูขุดหัว
ไม่อยากอยู่
อันนี้ก็ลุง
หมูอยู่ในหัวปู
โอ้มันเข้าหู
นี่หู
หนูหนูดิหนูหรือปู
โอ้
อืมมันขุดหูอยู่ มันขุดหูอยู่พี่น้องแมวเอ้ย
นั่นหู นี่หู
อืมมันโหนมันอยู่เต็มจ้ะ
โอ้มันขุดหูหลายอยู่
นี่มันมันแต่นี่มันขุดเข้าไปนั่นเลยปู
มันหนาห่อนเนาะเอามันขุดหู
นั่นตัวมันอยู่ในหู
อืมอืมนี่
เห็นอยู่
นี่หูมัน มันขุดหูอืม
มันฮ้อน หลบมันหลบแดด บ่เห็นมันดอกถ้ามายามขึ้นใจเยอะแยะ
มันมันบ่ห่อนแต่ลุงไอเนี่ยผ้าเนี่ยมันหัวบ่
อ๋อแต่งานขึ้นเนาะ
บ่แล้ว
ลุงไม่ได้ใส่พลาสติกเนี่ยใส่
บ่แล้วใส่นี่อย่างเดียว
โอ้น้ำบ่ซึมเด้จะได้อืม
บ่ มันมีตัวหนึ่งที่ที่บ่ซึม
อ๋อ
บางตัวมันก็ ระบายอากาศมันซึมได้
จ้า
บางบางยี่ห้อ
โอ้ขันอยู่ข้างในบ้านจังเฮ็ดหยังบ่ได้เด้นี่เนาะมาอยู่ข้างนอกนี่ค้นพบตัวเองค้นพบ
เออนี่แหละ
ความสุขโอ้
แต่ละมือนี่บ่ได้เฮ็ดหยังได้ย่างเลาะน้อยเดียวก็เอา
<laughs> มีแต่ปลากล้วยมีแต่แนวกินแล้ว บักพริก
ได้เลาะน้อยเดียวก็มีความสุขแล้ว
หนูเห็นของผู้ใดอยู่ข้างหลังผู้แม่นบักพริกบ่ลุง
แม่น
ของพระของลุงเด้
ของบ่
อ๋อ
ของเจ้าพวก
เออเออ
พืชปลูกหลายๆพืช
จ้าปลูกปลูกเขาปลูกเชิงเดียวอืมอืมอืม
เชิงเดียวมีแต่ของผู้อื่น มีแต่ของเพิ่น ของเจ้าของมีแต่ผสมผสานอย่างเดียว
จ้าห้องลุงทางนั้นมีบ่มีแต่อันเป็นเฮียนแต่บัดนี้
ภาคเนี้ยมันก็เป็นสาน้ำสาปลา
โอ้ตาปลาจ้ะอืมอืม
ทุเรียนกำลังจะออกยอด
เอ อ ใจใจนี่พริกไทยซีร่อนเล่า โอ้สุดยอดเลย ต้นนี้ยังกับบ่รู้อ่ะนี่ คือต้นที่เขาทำยาสระผมเนาะต้นนี้ยังนึกบ่ออกว่ะ
บ่ไอ้ก็รักกัน
โอ้เกาลัดติ
เออ
โอ้นี่ต้นเกาลัก หนูเห็นใบมันคือใบมีนะที่เขาว่าเขาผสมยาสระผมนะ
คือลี่คือลี่ภาษาภาษาญี่ปุ่นเพิ่นคือลี่
อืม
นี่นี่คือบอก ต้นบอกไฟเด่น
ต้นไฟเด้อ
มาไป
อันยังเกาะบักไฟ
ไฟเออต้นไฟ
โอ้มีบักไฟด้วย
มีสุอย่างยังวะของเราเนี่ยถามหาอย่างมีหมดเออ
<laughs> เออ
นี่บอก
เย่
ยังก็แล้วบอก
พี่น้องเอ้ยย้อนแสงแน่บ่ย้อนแสงแน่เห็นแน่บ่เห็นแน่มันหลากหลายหลาย
ยังก็ ยังก็นี่ นี่มะปราง
มะปางอ๋อ
มาฟัง
มีมะปางด้วย
อืม
อันนั้นทั้งนั้นต้นยางวู้เนี่ย
ไผว่าปลูกไผว่าปลูกยังบ่ได้มานี่รถเจ้
นั่น บักนั่น เล่นที่นครพนมน่ะ
อ่าโอเค้
ลิ้นจีโอ
อืม
ทางพูนลิ้นจีนครพนม
พูดอะไรไผว่าปลูกยังบ่ได้มาเราสิปลูกให้เบิ่ง
คุณ พอเรามีปุ๋ย
เดี๋ยว มีเทคนิค
เรารู้จักปุ๋ยเอามาโปะธรรมชาติมากเลยเราเอาแต่ธรรมชาติใจหลายเลย
เตรียมเตรียมสี
นี่อันนี้แม่นต้นนี้เลยนะ
ศาสตร์พระราชาจริงๆเลย
อันนี้อันเดียวกันแหละมะปราง
นี่ในหมักปุ๋ยไว้
ฟางเตี๋ยว
โอ
ไอ้กระเบื้อง้นี่เตรียมทาสีมาขยายบ่อปูนี่ขยาย
อืม
ฟาร์มปู
โอ
ปูอีกไปซื้อกระเบื้องเก้าคนมาเก้าคนบาท
้ เรา
เฮ็ดได้บัตรเหรอ
ผักหวานเรา
อยู่ไหน
โอ้เราซื้อกระเบื้องมาที่เฮ็ดไอ้หมองเลี้ยงอีปู
มันก็ บ่ค่อยหลายดอกมีมีแค่นี้ไม่ก็เจอได้ข้างล่างนี่ก็ไม่เลย
บาดาลเจาะ
อืม
อืมเราเอาเปลือกไม้มาทิ้งมานั่นไว้นั่น
บัดนี้ เขาบ่ต้องเฮ็ดอีหยังมันอีปุ๋ยอีหยังเขาก็บ่ต้องหามาใส่เพียงแต่ให้น้ำอย่างเดียว
อืมน้ำมีความชื้นก็
อืม
จากเดือนหนึ่งเขาเอาจุลินทรีย์มาใส่บัวมาลาดนี่
พอ
เออ
มันย่อยสลายจุลินทรีย์ก็เป็นอาหาร
อืม ผักหวานกระจอบกระเจี๊ยบอยู่พี่น้องเอ้ย
จุลินทรีย์มีหน้าที่ย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เพื่อให้เป็นอาหารของพืช
ได้แล้วได้สุดแล้ว
ดีละ มันต้อง
เอา
ปลูกพืช
นั่งเฮ็ดจังสี่
ปลูกพืชทุกอย่าง เลี้ยงดิน
เราไปปลูกมากกล้วย
เราเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืช
อ่า
อ่า
เลี้ยงดินเลี้ยงดินให้ดีเออเด้อ
เขาบอกวันเปิดปลูกพืชให้แล้วเขาไป เอาอาหารมาให้บ่แม่น
เออ
บ่แม่นเด้อเจ้
อยู่นี่คือปรุงดินก่อน
ปลูกพืช ปลูกพืชใส่ดินแต่ไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยงพืช
อืม
เลี้ยงดินก่อนเออปลูกพืชใส่ดินแต่เลี้ยงเฮ้าเลี้ยงดิน
เออ คือ
มาสิถือให้มา
ว่าไงว่าเขาซื้อเนื้องัวมานี่
อ่ะบ่ไป
ซื้อเนื้องัวมาเขาเลี้ยงเอามาปรุงให้มันแซ่บก่อนนะยังค่อยกิน
ฮะ คนละ
เออ
แม่นบ่
โฆษณาไปตาม
จ้า เออกับพาอยู่
อำเภอข้างบนอีกวัน
ทั้งนั้นมีหยังแล้วบ่แม่นเบิดเด้
พุ่นบ่ปลา
บ่อปลา
พอมากันเจอทั้งนั้นมีแต่งาใหม่
งาไม้ไปทั้ง ขอนไม้ไปทั้ง
ญาติมันสิ
มันหลากหลาย
เที่ยงแล้วนะมันใกล้ใกล้เที่ยงที่ได้ไป
หลากหลายแล้วมีแต่อัน
เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ด
สิไปไปเบิ่งมันยันแต่มันมาขุดตาขุดหยังหาคนบ่พออีกยากอีกแหละ
อันนั้น มีแต่ไอเราฝังไอ้ต้นไม้ไว้ เราฝังต้นไม้ไว้ทั้งนั้นเลยที่จะปุ๋ยทั้งนั้น
ฝังขอนไม้เนี่ย
ขอนไม้
สอนใหม่ละ
แล้วก็เอา หญ้าเอาหยังโปกทั้งเทิงจุลินทรีย์ลาดมันย่อย
จุลินทรีย์ อืม มีแต่ปุ๋ยมีแต่ธรรมชาติ
นี่มัน ทางนี้เฮ็ด ถิ่มไว้ซื้อบ่น้ำหดมันก็เลยบ่มีหยังงาม
อืม
เมียนอยู่
จ้า
เฮา
อันพุ่นยังค่อยหดเอา
ทางนี้น้ำมาถึง
เฮาบ่ได้เฮาบ่ได้ดูแลมันอยู่ไหน
เออมันไกลไกลน้ำ
สุดยอด
เมียนด้วยขี่ข้านย่างมาเลยติ
มึงมึงพักสิเล็กมาปลูกปลูก
ผักอะไรลุงผักขี้เหล็ก
สองเดือนกว่านะจังไดมันคืองามไป
เออผักขี้เหล็กอยู่หน้าบ้านกินเด้อจังหน่อยเป็นยอดคนใดอยากกิน
อันนี้เราเขาโอน เขาก็เอาไม้
มอง
ผังฝังไว้นี่แหละมันบ่งามดีเลย
สอนพี่น้องจ๋ามือนี้ เบิ่งบ่ทั่วบ่ถึงดอกพี่น้องจ๋าเอาเอาเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งซำนี่เด้อปลูกอยู่ปลูกกินที่น่ะที่บ่ถึงไรเด้อนี่เราแบ่งปลูก ของเราซำนี่ปลูกไปหอดข้างหลังนู้นแล้วก็ สุดนั่นก็เป็น บ้านเล่ากับสระเลี้ยงปลา อืมเดี๋ยว พวกพี่น้องเราปล่อยปลานิ่นหาลอยตัว อยู่หลังบ้าน โอ้ อยู่แนวกิน อันนี้ เราซื้อแผ่นจากบาทบุนี่เนาะป่า เป็นแต่เย็นดีว่ะก็เห็นห้องให้ลูกชาย <laughs> มาถ่ายคนซักผ้าเป็นแต่เย็นวะ <laughs>
เอ้ยใครก็สักป่าแล้ว
โอ้โอ้นี่ป้าอยู่ห้องทางนี้
เออของมันของเกเร
ลูก เออทางนี้ลูกไส้ทางนี้โอ้เขาเป็นเบาแหละแยกห้องแบบ
แยกของตัว
มาตรฐานนี่ ซื้อจังไหนพวกนี่ป้าแผ่นนั่นจังสิ
เอาแค่ละร้อยห้าสิบ
แผ่นละร้อยห้าสิบมันกว้างทำใดนี่
จักว่า
นี่เนี่ยนี่เตี๋ยที่เห็นแผ่นแผ่นนี่เตี๋ย
เออได้เห็นเท่านั้นละ
ร้อยห้าสิบบาทนี่
นี่ละเออร้อยห้าสิบ
ป้าเอาจากแผ่นมานี่
เพราะเป็นสิบเพียนผุนหรือมันสองกันนั่นสิบเพียน
หนึ่งสองสามสี่ ที่ ซื้อมาแต่ใส่ป้า
หัวใหญ่นี่ละ
ร้อยห้าสิบบาทที่
ร้อยห้าสิบ
มันเย็นดีแหละเนาะป้าเนาะ
เย็นตัว
ปลูกต้นไม้ไว้ข้างๆด้วยโอ้ยมันยิ่งเย็นตัว
ขุดหนีซื่อๆได้คันว่าขุดหนีมันเต็มเลี้ยวนี่เด้นี่
ขุดยังนี่
ขุดหนีเออต้นต้นบักเกาลัดนะ
ตีโอ้
พูดแบบนี้ยังสองต้นยังต้นเดียวอยู่ในสวน
เอ้โอ้น่าจะไว้ให้มันเย็น
ต้นเกาลัดก็มีเลย
เออ
เกาลัดไทย
มาอยู่ข้างนอกยังสีเย็นดีเนาะโอ้สะออนหลาย โอ้ยพูดไหนยาใบแล้วปลูกกันบักพริก รวยไปคนเดียวอยู่หันน่ะนะ
ยกไปของมัน
<laughs> คลิปนี้มันยาวเลยพี่น้องจ๋ามันน่าดูน่าชมไปหมดเอา ทั้งสี่เลยจ้ะกดติดตามให้กำลังใจกันในเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับมือนี้ก็สวัสดีค่ะ ย่างสี่หาเก้าพ่อ